วันนี้นะคะสูงวัยใจแซ่บจะพาทุกคนไปเที่ยวที่กาญจนบุรี หลาย ๆ คนค่ะ อาจจะนึกถึงสะพานข้ามแม่น้ำแควนะคะ แต่วันนี้เราไม่ได้ไปสะพานข้ามแม่น้ำแควค่ะ ส่วนจะไปที่ไหนนะคะ ตามไปเลยค่ะ
ต้องขอขอบคุณพี่เล็กมากๆนะครับ ตอนนี้นะครับก็อยู่หนึ่งในโครงการของ D-Hope นะครับ ซึ่งเป็นโครงการของกรมการพัฒนาชุมชนนะครับ
ชุมชนท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถี ชุมชนบ้านหนองทราย หมู่ 6 ตำบลหนองทราย อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรีครับ
วันนี้นะครับจะพาไปดู 10 กิจกรรมนะครับของโครงการ D-Hope ในหมู่บ้านหนองทรายนะครับว่าในหมู่บ้านหนองทรายนะเรามีกิจกรรมอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับไป
ครับสวัสดีครับผมนายแรมเชียงกาประธานศูนย์โรงเรียนกิจพอเพียงบ้านหนองทรายตำบลหนองสาหร่ายอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีวันนี้เองนะครับในส่วนของชุมชนเราก็ได้เข้าร่วมการดีโฮปที่ผ่านมาเมื่อนักท่องเที่ยวนะครับลงจากรถนะครับเข้ามาในพื้นที่เราก็จะมีฐานกิจกรรมทั้งหมดประมาณ10ฐานด้วยกันให้นักท่องเที่ยวได้มีด้วยการทำกิจกรรมเราจะพาไปเยี่ยมชมกิจกรรมแรกคือการทำแซนด์วิชห่มผ้านะครับขอเชิญนะครับไปเยี่ยมชมกันเลยครับผมครับ แนะนำวิทยากรนิดหนึ่งนะครับน้องดาระสมคิดนะครับ
สวัสดีครับ
ตำแหน่งคือเป็นแพทย์ประจำตำบลหนองสะดายนะครับรับผิดชอบดูแลในตรงสถานนี้อยู่ก็เชิญเราได้ลองฝึกปฏิบัติได้เลยนะครับครับเชิญเลยนะครับเริ่มตั้งแต่
ใส่ถุงมื
ใส่ถุงมือก่อนเลย
ที่หนึ่ง โอเคเนาะ
อค่ะ
นะครับหลังจากที่เนาะเราได้ safety เรียบร้อยแล้วเรื่องความปลอดภัยเรื่องความสะอาดนะครับเราก็จะลงสู่นะครับวิธีการปฏิบัติเชิญเลยครับผม
ก็จะมีขนมปังค่ะ
ฮอทดอกนะครับก็พา
ฮอทดอก
เลือกได้ตามใจชอบเลยว่า
ใช่เรา
ครับ
ชอบแบบ
จะใส่ทั้งอย่างนี้หรือเราจะ
ทั้งอันก็ได้หรือว่าจะผ่าก็ได้
ผ่าก็ได้นะคะ แฮม มายองเนสแล้วก็มีซอสมะเขือเทศแล้วก็จะมีผักนะ
มายองเนสครับ
ผักเสริม
คะก็จะมีมะเขือเทศนะคะ
ครับ
ผักสลัดหรือผักกาดแก้วก็ได้ค่ะ
นักท่องเที่ยวบางคนก็อยากเรียนรู้ ให้ มากกว่านี้เขาก็เพื่อไปทำขายอันนั้นก็ประโยชน์จากสิ่งที่เขาได้มาเรียนรู้กับเรานะครับ
เราจะใส่กล่องละ
ใส่กล่องเลย
ใช่
ก็เรียกว่าห่มผ้าให้มัน
เป็นที่มาของคำว่าห่มผ้านั่นเอง
ห่มผ้ามันก็คือ
ใช่ ก็
ครับผม
ถ้าถืออย่างเงี้ยมัน
เราก็จะห่
ครับ
อแล้วก็ใส่กล่อง
สุดท้ายเราก็ห่มได้สำเร็จ
เราสามารถแบ่งครึ่งได้
นั่น
เย
เย้
้
เติมพลังเรียบร้อยแล้ว
นะครับได้แซนด์วิชเรียบร้อยแล้วอิ่มยัง
ครับ อิ่มแล้วครับ
จริงป่ะ
จริง
เพราะฐานต่อไปเนี่ยเราต้องใช้พลังค่อนข้างสูง ในการที่จะขึ้น
คิด ครับ
ในการที่จะปีนในการที่จะป่ายเพื่อเอาไปทำกิจกรรมฐานที่2อ่ะเดี๋ยวเราไปกันเนาะ
ครับ
ในส่วนของศูนย์เราเนี่ยเราก็จะมีมะพร้าวน้ำหอม
ครับ
ค่อนข้างเยอะ เราก็บางคณะก็ขอทานแค่น้ำเนื้อก็เหลือเราก็เลยไม่รู้ทำยังไงก็เลยบอกถ้างั้นเอาเนื้อของมะพร้าวน้ำหอมเนี่ย
ครับ ครับ
ไปผสมกิจกรรมฐานที่2คือเป็นทองม้วนได้ไหมอ่ะก่อนที่จะไปทำทองม้วนเราต้องขึ้น เพื่อไปเด็ดวัตถุดิบนะครับที่เป็น signature ของเราก่อน
<laughs> ขึ้น
เชิญเลย
ขึ้นจริงใช่ไหมครับเนี่ย
จริงๆนะครับมานะครับขึ้นได้เลยไม่ต้องตกใจ
มันดูเหมือนไม่สูงนะ
และ ไม่ใช่อะไรสีหน้ามันไม่ค่อยไว้ใจนะครับเลยนะครับเชิญเลยนะครับขึ้นไป เลือกมาสักหนึ่งลูก
แล้ว ครับ
หลังจากแล้วก็ส่งมานะครับเดี๋ยวเราไปทำขนมทองม้วนกันนะครับ
เอ้าผู้ใหญ่ลืมผมปะเนี่ย
ลืมลงมาเร็วไปทำฐานที่2กัน
<laughs> ลงยากกว่าคืนนี้
มาเข้าสู่กิจกรรมฐานที่2นะเป็นฐานทำขนมทองม้วนแล้วก็ถ้าเกิดนักท่องเที่ยวเข้ามาจริงแล้วนะครับผมเองก็จะมีหน้าที่ให้ความรู้
ครับ
ตามหลักวิชาการแล้วก็มีหน้าที่นะครับพาเยี่ยมชมกิจกรรมในศูนย์ที่เกี่ยวเรื่องของทฤษฎีของพ่อหลวงก็จะส่งไม้ต่อนะครับให้กับน้องลูกปลาคุณจุฑาพัฒน์จันทร์เป็นคนต่อไปนะครับเนาะ
ครับสวัสดีครับคุณลูกปลา
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ฐานเรื่องของการทำขนมทองม้วนซึ่งฐานนี้เนี่ยวัตถุดิบหลักก็คือที่น้องไปปีนมาเมื่อสักครู่นี้
ครับ ครับ
ก็คือมะพร้าว
ได้กลิ่น
นั่นเองนะคะนี่
ได้กลิ่นทองม้วนตั้งแต่แบบอยู่บนต้นมะพร้าวเลย
โอเค เพราะว่าเราจะใช้วัตถุดิบหลักที่เป็นของในชุมชนมาเป็นส่วนผสมในการทำขนมทองม้วน
อืม
ที่ทำให้ทองม้วนของเราเนี้ยแตกต่างจากที่อื่น ปกติทั่วไปเนี่ยเวลาเราไปกินทองม้วนเนี่ยก็จะเป็นทองม้วนสดหรือว่าทองม้วนกรอบ
ครับ
แต่ทองม้วนหนองสาหร่ายของเราก็คือจะเป็นกรอบนอกนุ่มใน
นุ่มใน
ที่ไม่เหมือนที่อื่นเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราลองทำแล้วก็ลองชิมกันได้
จะกินได้ไหมเนี่ย
รุ่น
ที่พี่นุ้ยทำไว้ให้พวกเราดูนะครับกับอันนี้ที่กิมทำเอง
มีการหายใจไปพร้อมด้วย
ฟังเสียงนะครับทุกคน อื้อหือ
จุดนี้เราเรียกว่าเป็นจุดทอพรมอเนกประสงค์
อ่า
ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเราเห็นเนี่ยเราจะคิดว่าเป็นพรมเช็ดเท้าแต่เดี๋ยวนี้เราไม่ได้เอาไปเช็ดเท้าอย่างเดียวแล้ว
ครับ
เราสามารถเอาไปรองทีวีรองจานบนโต๊ะอาหารหรืออะไรเงี้ยคือเราสามารถเอาไปทำได้หลายอย่าง เราก็เลยเรียกว่าเป็นพรมอเนกประสงค์ที่อื่นทั่วไปเราก็จะเห็นเป็นพรมลักษณะแบบนี้
พรมอเนกประสงค์ เป็นอย่างนี้ เป็นพรม
แต่ว่าพรมที่นี่เราจะมีการทำยกดอกแบบนี้ อันนี้เราจะทำเป็นยกดอก
อ่า
เพิ่มมูลค่านะคะ แต่ว่าวิธีการทำมันก็จะยากนิดหนึ่งนะคะมันจะทำช้านิดหนึ่งเส้นด้ายที่เห็นเนี่ยเส้นด้ายที่เห็นเนี่ยคือทอได้ทั้งหมด
ครับ ครับ
5,000 ผืน
วันนี้นะครับเราอยู่กันที่ฐานเส้นบะหมี่3สีเราต่อยอดจากผลผลิตทางการเกษตรของชุมชนนะครับเราเลือกเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ข้าวกล้องกข 43 แล้วก็ข้าวกล้องหอมมะลิแดงทำไมถึงต้องทำเป็นเส้นบะหมี่เพราะว่า ในการทำเป็นเส้นเนี่ยจะเข้าถึงกับผู้บริโภคไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวได้ทุกกลุ่มทุกๆเพศทุกๆวัย
จากเส้นแบบนี้ ก็จะมาได้เป็น
เป็นเมนูตามนี้เลย
เมนูหน้าตาแบบนี้อันนี้คืออะไร
อันนี้เป็น ผัดไทยเส้นไรซ์เบอร์รี่ถ้าเป็นซี่ข้าวกล้องแดงเราก็ใช้ไม้ฟางแล้วก็ต้มเพื่อใช้ซี่มันช่วยเราก็เอาไปทำข้าวซอยจะใช้เป็นเส้นใหญ่เป็นเส้นพาตา
ฟาฟารี่
ฟอฟาเล่
ฟาฟาเลผัดขี้เมาเส้นใบยะนาง
น้ำใบยะนางจ้ะใบยะนางก็สามารถทำเป็นเส้นได้นะคะ
ใส่ แป้งข้าวกอข้อ43เนี่ย
ครับสวัสดีครับผมบุญมีเนตรสว่างครับเป็นผู้ดูแลศูนย์เรียนรู้การพัฒนาที่ดินตามหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงที่เรามาทำเรื่องขวดเขาเรียกว่ารีไซเคิลกับ reuse เนี่ยมันมีที่มาที่ไปครับไอ้ขวดที่ว่าเนี่ยตอนที่ยังมีน้ำไม่ใช่ขยะนะครับแต่พอกินน้ำเสร็จปุ๊บมันเป็นขยะทันทีเลยเราก็ถามชาวบ้านบอกว่าไอ้ขวดเนี่ยเอาไปไหนอุ้ยเก็บใส่กระสอบปุ๋ยสิแล้วก็ขายแล้วกิโลได้เท่าไหร่3 บาท 5 บาทถ้าเราขายกิโลละ5 บาทเนี่ยเราทำยังไงเพิ่มมูลค่าให้มากกว่านี้มีหลายท่านมีด็อกเตอร์มาถามผมบุญมีไปเรียนเรื่องการทำรีไซเคิลเรื่อง reuse ขวดมาจากไหนผมบอกเรียนมาจากอเมริกา รัฐเท็กซัส
เรียนจากเมืองนอก
บินไปหรือเปล่าครับ
ไม่ได้บินครับทางเน็ตนะครับไปดูว่าเขาทำยังไงแต่เราก็เอาอย่างนั้นมาทำให้ดีกว่าท่านเชื่อหรือไม่ว่าไอ้1ขวดเนี่ย
เรียนไปเรียนจากเมืองนอก
ครับ
ขนาดบรรจุ1,500 ซีคือลิตรครึ่งเนี่ย
ครับ
เส้นที่ผมดึงออกมาเนี่ย101 เมตร 73 เซนเขาสามารถรับน้ำหนักได้2 กิโลครึ่งขวดพลาสติกลากรถกระบะได้อย่าไปพนันกับใครนะลูกชาย
ครับ อ่า
นี่ครับไอเชือกที่เรากรีดจากเส้นเล็กๆมาจากขวดเนี่ยนะครับจะมีเส้นเล็กๆเนี่ยนี่ประกอบไปได้4เส้นนะครับใน1 เส้นเนี่ยประกอบเส้นเล็กด้วย70
อ๋อ ครับ อืม
เส้น
อืม
แล้วก็พันมาเป็น1เส้น1เส้นกลายเป็นอันนี้ลากรถกระบะมาเรียบร้อยแล้ว
ครับ อ่า
นี่คือความเหนียวของเขานะครับทีนี้ถามว่านอกจากทำเชือก
ครับ
ลากรถได้แล้วเชือกอะไรอีกเรามาทำแส้ควบคุมโรคนะครับ
อ่าควบคุมเรายังไงครับ
แมลงวันมาไล่มันไป ป้องกันโรคควบคุมโรคอะไรประมาณนี้นะครับไอ้ที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยถ้าเราเก็บขวดขายใส่กระสอบปุ๋ยมัดจุกชั่งได้1กิโลขายได้3 บาท5
ครับเลย ครับ
บาทให้5 บาทเลยแต่วันนี้1กิโลไอ้ขวดที่ว่าเนี่ยเอามาแปรสภาพทำแส้ควบคุมโรค1กิโลทำได้4อันเราจำหน่ายอยู่ที่อันละ60 บาท
อ่ 60 บาท 4 อัน 240 บาท
200 กับ 5 บาท
5 บาท
ทำได้จริงๆอันนี้นะเป็นแส้ควบคุมโรคนะครับนี่เลยครับกลายมาเป็นเชือกกระโดดครับ
ได้ ครับ
เห็นไหมเราเอาตัวนี้ไปออกกำลังกาย
เดี๋ยวบอกเลยว่าเดี๋ยวคนดูไม่เชื่อว่าออกกำลังกายได้จริงเดี๋ยวหนูโดดโชว์เลยดีกว่า
โอเค
หนูโดดโชว์หนูโดดโชว์ได้เลยลูกหนูโดดโชว์ได้เลย
เดี๋ยวขอโทษรองเท้าก่อน
โอเคเห็นไหมนี่คือเป็นการเอาขยะมาก่อให้เกิดประโยชน์ได้จริงๆนะครับ
ใช่
จากขวดกลายมาเป็นเส้นเชือก
ใช่
แล้วก็สามารถเอามาใช้ประโยชน์ได้ อันนี้คือผลิตภัณฑ์ที่ Amazing ของเราเลย ทุกชิ้นงานกว่าจะได้มาถึงผลิตภัณฑ์นี้ นั่นก็คือมาจากสมองของผู้ชายคนนี้ล้วนๆ
ก่อนที่จะมีที่เป็นที่มาของกลุ่มทอผ้าก็คือเราจะมีอาชีพเกษตรกร พอว่างเว้นจากการเก็บเกี่ยวแล้วชาวบ้านในชุมชนในกลุ่มเราจะไม่มีงานทำผมเองก็ได้เสนอว่าอยากจะทอผ้าขาวม้าเพื่อเป็นอาชีพเสริมห้องคนในชุมชนและในกลุ่มของเรา สมาชิกในกลุ่มก็คือพอมีฝีมือแล้วก็ด้านศิลปะ ก็เลยก็ออกแบบแล้วก็ได้ครูมาสอนผ้าขาวม้าเราจะลวดลายไม่เหมือนที่อื่น จะเป็นซี่แนวพาสเทลพาสเทลและพาสเทลไม่ฉูดฉาดแล้วก็ลายเราก็สามารถไปตัดเป็นเสื้อผ้า
ไม่ฉุดฉาด
ตัดเป็นเสื้อเป็นกระโปรง หรือเป็นกระเป๋าแม้กระทั่งเป็นผ้าพันคอ ผ้าคลุมไหล่ที่เราได้เห็นนะลายของเราก็คือเทาข้าว ลายดั้งเดิมของเราพาสเทลนะคือเทาข้าว จากเทาข้าวของเราเนี่ยสามารถประยุกต์เป็น ม่วงมงคลคือพุ่งด้วยสีม่วงกับสีทอง สีของพระราชินีกับของพระองค์ท่าน
อืม
กลายเป็น ลายม่วงมงคลนี่คือออกแบบเป็นเอกลักษณ์ที่ชุมชนอื่นไม่มีนะครับและผ้าเราจะนิ่ม นิ่มมากนิ่มมากแล้วก็ทนครับ
ที่เรามีโครงการทำนาเตยนะครับประมาณ4ไร่นักท่องเที่ยวก็ต้องมาเรียนพับช่อของดอกใบเตยนะครับเราตัดเตยที่สวยที่งามส่งตลาดเพื่อไปเข้ากำดอกไม้สู่กระบวนการแต่ใบที่มีตำหนิใบที่ไม่ได้มาตรฐานเราก็เอามาทำเป็นเครื่องดื่มสมุนไพรหลังจากที่เราได้ฝึกปฏิบัติแล้วเราก็มาเข้าสู่กระบวนการการจัดการในเรื่องของทำขนมนางเล็ดบางคนก็เรียกข้าวแตนบางคนก็เรียกข้าวแตนแต่อดีตที่ผ่านมานะมันเป็นขนมวัฒนธรรมประเพณีนะครับในชุมชนของเราเมื่อก่อนนี้นางเล็ดจะตัวใหญ่นะครับแล้วเราก็มาทำเป็นอาหารว่างเสิร์ฟแล้วสุดท้ายเราก็มองว่าทำไมเขาไม่ทานนางเล็ดเขาทานเฉพาะน้ำดื่มก็เลยมีการสอบถามพูดคุยก็บอกว่านางเล็ดตัวมันใหญ่เกินพอเรากัดออกมาเนี่ยมันร่วงทำให้เสื้อผ้าชุดของเขาดูไม่มีมารยาทด้วยเราก็เลยแปลงมาเป็นนางเล็ดตัวจิ๋วหลังจากนั้นเสร็จสรรพแล้วนะครับก็มาเรียนรู้พัฒนาฝีมือนะครับโดยใช้ภูมิปัญญาของคนในชุมชนเราคือจักสานเส้นพลาสติกเมื่อก่อนใช้ตอกใช้หวายแต่ด้วยจำกัดในเรื่องของกฎหมายที่มาควบคุมเรื่องการตัดไม้มาจำกัดในเรื่องของวัตถุดิบที่มีนะครับก็เลยแปลงจากเส้น มัดวัสดุอุปกรณ์การเกษตรต่างๆ หรือแม้แต่เส้นมัดแบงค์นะครับที่เราเห็นตามธนาคารอยู่นะครับแปลงออกมาเป็นจักสานเส้นพลาสติก ถ้าเกิดใครเข้ามาเมืองกาญจะขึ้นป้ายตามถนนหนทางบอกอะแวะกินแกงป่าแกงป่าคือนะวัตถุดิบที่ทำแบบวิถีชีวิตของคนเมืองกาญทุกที่จะใช้กะปิแดง แต่ของเราจะใช้กะปิดำมาเป็นส่วนผสมมาทำให้เกิด ความนัวนะครับในส่วนของส่วนผสม เป็นตัวคลุกเคล้าเป็นตัวบดนะเป็นตัวคลึงให้มันมีกลิ่นหอมขึ้นมา ก็เลยมีกลุ่มทำพริกแกงโบราณนะครับขึ้นมาอีกหนึ่งกลุ่ม ในส่วนของกิจกรรม D-Hope นะครับเป็นการส่งเสริมให้คนในชุมชนใช้ภูมิปัญญานะครับที่เรามีอยู่ใช้นวัตกรรมที่เรามีอยู่ออกมาให้กับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาชุมชนได้มีการฝึกมีการปฏิบัติ และสุดท้ายได้ชิมด้วยนะครับก็ต้องขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ครับ
ใครอยากจะสนุกสนานแบบนี้นะคะ สามารถเที่ยวตามรอยได้เลยนะคะ ที่บ้านหนองทรายจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ที่นั่นนะคะ ทางชุมชนมีกิจกรรมแล้วก็โปรแกรมต่างๆ มากมายเลยนะคะ แล้วก็สูงวัยใจแซ่บนะคะ จะพาเที่ยวที่ไหนในครั้งต่อไปติดตามได้เลยนะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ